An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทำคลิปนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับ Elf นะครับ Elf สายเวทนะครับ ซีซั่นที่เล่นตอนนี้มันเป็นซีซั่น15กันหมดแล้วนะครับผม ก็ผมจะมาดูให้ดูความแตกต่างนะครับผม ระหว่างเซตเอลเวทนะครับเซต 1,000 กับเซต1,100 นะครับของซีซั่น15เซตบูอาร์นี้จะเป็นของซีซั่น14นะครับส่วนเซต Silver Heart นี่ก็จะเป็นของซีซั่น15นะครับเลเวลที่ใส่ได้ 1,100 นะครับ มาดูความแตกต่าง นะครับ ของ option นะครับว่ามันจะแตกต่างกันมากไหมนะครับสำหรับเอลเวทนะครับ เอลเวทหลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับเวทล้วนนะครับผมแก่งไวไม่จำเป็นไม่ต้องอัพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมา3นะครับ มา3อันนี้สำหรับสาย buff นะครับ buff ก่อนนะครับ ส่วน skill นี้มัด4ผมยังไม่ได้อัพนะครับ อันนี้เอาให้แค่แต่ความแตกต่างชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเซต1,000นะครับตอนนี้ buff damage 51% buff ป้องกัน 51% นะครับอันที่เราต้องการใช้นะครับ ต่อไปเรามาลองตีเป็นเซต1,100 ดูนะครับผม ว่ามันจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้51เนาะ ครับผม เอเวทส่วนใหญ่แนะนำหลักๆก็ให้ buff อย่างเดียวนะครับสำหรับผมนะสำหรับเซิร์ฟเถื่อนนะครับเซิร์ฟจริงอาจจะพิเพียวด้วยเก็บของด้วยก็ แล้วแต่ความสะดวกของผู้เล่นนะครับผมสำหรับผมนี่ให้ buff อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ก็โอเคครับตี เป็นเซต1,100 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็โอกาสติด 100% หินที่ใช้ก็หินที่ไปแลกมือซ้ำนะครับ ก้อนละ 50,000 เซตหนึ่ง มี4อันก็ 200,000 นะครับใช้ทั้งหมด 200,000 แต้มรูนนะครับแต้มรูนข้างล่างนะครับผม ให้มาดูความแตกต่างระหว่างเซต 1,000 กับ 1,100 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตีก่อน เมื่อกี้51นะครับมาดู เซต 1,100 ว่ามันจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ก็มันจำเป็นต้องอัพนะครับผมของมันก็ต้องมีนะครับ เพราะพอซีซั่นเปลี่ยนนะครับพวกชุดอะไรมันก็จะมี มาให้เลือกเล่นกันเยอะนะครับใครไม่อัพก็ได้นะแต่สำหรับผมก็เปลี่ยนไปของใหม่เล่นของใหม่นะครับ ตามซีซั่นที่มีนะครับ ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวซีซั่น16 17 มาชุดอาจก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ก็ได้นะครับ ตอนนี้มันสุดที่ซีซั่น15นะครับแล้วของที่ใช้มันก็จะเป็นชุด เซต 1,100 นะครับผม เซตนี้มันไม่มี drop นะครับ เห็นเพื่อนหลายคนถามมามันหล่นตรงไหนอะไรยังไงไม่มี drop นะครับ ต้องไปตีเอาแต้ม rune ไปแลกของเป็นเซต400 ก่อนนะครับ พอได้เซต400 ปุ๊บ ค่อยไป อัพนะครับ อัพจาก 400 600 800 900 1000 1100 นะครับผม ซึ่งมันก็จะใช้เยอะมากนะครับ หมดไปเยอะครับ กว่าจะมาถึงก็แตกไปเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่มันก็ติดไม่ใช่นะครับ แตกไปเยอะครับ กว่าจะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมไม่ใช่ GM นะครับผม เป็นผู้เล่นนี่แหละครับ เป็นผู้เล่นคนหนึ่งครับผม ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ มีโอกาสก็จะมาทำคลิปนะครับผม ให้เพื่อนๆลองมาเล่นเซิร์ฟเถื่อนดูนะครับว่าความแตกต่างเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟจริงครับ ก็มีสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ใจรักเกม Mu นะครับ ประมาณนี้นะครับ กี่51ต้องตีนะครับรู้สึกว่า season 15ยิ่งตีบวกเยอะ ค่าพลังมันก็จะเยอะขึ้นตามเซตนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมขอลองบวกสัก13ดูก่อนนะครับ ว่าไม่รู้ค่ามันจะขึ้นมาเยอะไหมครับ เมื่อกี้51เอ้ยรู้สึกว่าเท่ากันนะครับ หรือว่าเขาตั้งไว้แค่นี้นะครับ เมื่อกี้บวก11 51แสดงว่าเขาตั้งไว้น่าจะเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมลองกลับไปดูคลิป เก่าๆก่อน โอเคใส่ปุ๊บเป็น51นะครับเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อน มันได้แค่51อันนี้ดูความแตกต่างนะครับ ไม่รู้มีอะไรเพิ่มมานะครับผม เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันจะ เพิ่มเลือดขึ้นมาเยอะนะครับ เพิ่มเลือดเพิ่ม damage นะครับส่วน buff น่าจะ limit ที่51นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมลองไปตีบวก11 13ดูไม่รู้อาจจะเท่าเดิม ความแตกต่างระหว่างของเอเวทนะชุด 1,000 กับชุด 1,100 buff เท่าเดิมนะครับ 51% นะครับผม ส่วนค่าต่างๆชุด 1,100 จะได้เยอะกว่าเยอะเลยนะครับ อ๋อก็ไม่มีผลนะครับสำหรับใครที่จะอัพนะครับ เดี๋ยวผมลองไปตีบวก11ก่อนแล้วก็มันจะมารายงานถ้าบวก11มันยังได้51ก็แสดงว่าอัพจาก 1,100 ถ้าให้แสงอย่างเดียวก็แทบไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม โอเคนะครับสำหรับชุด 1,100 ของเอลเวทนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เอ๊ะก็ยังแปลกเนาะทำไมมันน่าจะได้เยอะกว่านะเนาะ แต่ทำไมมันได้แค่51นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับหรือว่าระบบเขาตั้งมาอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมว่าระบบเขาน่าจะตั้งมาแบบนี้นะ โอเคครับผมก็วันนี้ขอตัว ไปทำธุระก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มมีงานเข้ามาแล้วนะครับก็คือเอเวทนะครับสรุปก็คือ เอเวทอัพจากชุด 1,000 ไป 1,100 ก็ buff เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ค่าพวกเลือดพวกอะไรก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนพวกการเล่นสายเอเวทนะครับผมว่า season 15 น่าจะมีอะไร skill multi-shot นี่น่าจะแรงนะครับ เดี๋ยวผมไว้ทำคลิปต่อไปเนาะเอานี้ให้มาเปรียบชุดก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการเอาเอลเบดมาบู๊ดูนะครับ โอเคครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับครับผมขอบคุณมากครับ